ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วนะครับ หมอนหมิ่นเองก็ยัง ไม่ได้ตัวนะหน้าซ้ายมือก็ได้ปลาตะเพียนขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ดูนะครับว่าวันนี้เราจะรอดแห้วไหมนะครับแต่ในภาพรวมนะครับปลาเขากินสายยาวนะอยู่ช่วงกลางบ่อนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ในบางครั้งนะครับ ปัจจัยก็อาจจะเกิดเกิดจากนะครับระดับน้ำมันลดลงไปเยอะนะครับแล้วปลาเขาก็ ไปอยู่ตรงระดับน้ำตรงกลางนะครับซึ่งตรงกลางเนี่ยก็น่าจะมีความลึกอยู่ประมาณสักเมตรเมตรนิดๆนะครับ ส่วนตลิ่งตอนนี้อยู่แค่ประมาณสัก ห้าสิบเซนเองนะครับห้าสิบหกสิบเซนเองนะครับ อันนี้คือสายยาวคือกินอยู่เรื่อยๆนะครับกินอยู่เรื่อยๆถือว่ากินเลยนะครับ หลิวในภาพรวมนี่คือ แทบจะไม่กินเลยนะครับ นะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเรานะสองท่านก็ย้ายมาฝั่งหมอนหมิ่นแล้วนะครับ ซึ่งจะย้ายไปฝั่งซ้ายมือนะก็ยังไม่ขึ้นนะครับยังเงียบอยู่นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับตอนนี้คือเก้าโมงครึ่งนะยังพอมีเวลาเอ่อ ลองดูว่าเราจะปรับแก้แบบไหนนะครับตอนนี้เรายืดไปที่ห้าสี่แล้วนะ ส่วนที่ระยะสองเจ็ดที่เราตกไปเนี่ย ไม่มีพายปลาเข้ามาเลยนะครับไม่มีนะ ห้าสี่ก็เหมือนจะมีปลาเข้ามาวนๆบ้างแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นปลาอะไรนะครับ เข้าเข้าออกออกนะครับแต่ไม่ได้ลงงมเหยื่อนะครับมันอาจจะ เป็นปลาจรนะครับว่ายเข้ามา หรือเปล่าไม่มั่นใจนะแต่จากสังเกตนะครับปลามันอยู่ร่องกลางนะคือเขาไปกินอยู่ร่องกลางนะครับล่องไปล่องมาอยู่ร่องกลางพอเจอเหยื่อก็ เข้ากินชิ้นเกี่ยว ตาเบ็ดของน้าที่ฝั่งตรงข้ามนะครับได้ไปหลายตัวแล้วนะครับหมอนหมิ่นมานั่งนี้ได้เป็นสิบแล้วนะสิบกว่าตัวแล้วนะครับถือว่ากินเลยนะครับกินเรื่อยๆนะครับถ้าลักษณะการกินแบบนี้เนี่ยแทบจะกินทั้งวันนะครับ จะมีอาการอยู่ตลอดนะครับ วัดสิบไม้เนี่ย ได้แปดไม้นะครับโอกาสน้อยที่จะ ที่จะไม่โดนตัวนะครับที่หมอนหมิ่นสังเกตดูนะเนี่ยที่ทุ่นเรามันมีปลาขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปลา นิลนะมันอยู่ข้างบนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอรอดูไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้มัน ก็ยังอยู่ถือว่ายังอยู่ในช่วงเช้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา หาตัวไม่ได้สักสิบโมงกว่านี้ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วนะครับ ถือว่ามีโอกาสที่จะแห้วเลยละวันนี้นะ อยู่ร่องกลางเนี่ยค่อยๆไล่ดูนะครับค่อยๆไล่อยู่ตอนนี้ก็คือใช้เหยื่ออ่อยเก้าเก้าสามสามผสมกับขนมปังนะครับชิ้นเกี่ยวก็ใช้กุ้งฝอยที่บ่อนะครับ แล้วก็มีไส้เดือนที่เอามามีอยู่ไม่กี่ตัวลองเกี่ยวดูเขาก็ไม่ได้กินนะครับก็เลยยังไม่ได้ ปรับแก้อะไร อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ฝูงปลานะครับ เหยื่อเนี่ยยังยังไม่ได้ใช่ตัวชี้วัดนะครับอยู่ที่ฝูงปลานะ ฝูงปลามันอยู่ร่องกลางนะครับปลาใหม่ที่เอามาปล่อยเนี่ยก็อยู่ร่องกลางกันหมดเลย นะครับ เดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับพี่น้องรอดูกันต่อ
เพราะชิงหลิวมันไม่ใช่แค่เรื่องตกปลา แต่มันคือเรื่องของ จังหวะชีวิต ที่เราแบ่งกันฟังได้เสมอ